สวัสดีครับ ผม Thewa ATV นี่ครับผมเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ผมตั้งใจอยากจะทำออกมาให้เข้ากับตัว แซด สองร้อย เขาเรียกว่าเป็นคอกท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นคอกท้ายนี่เห็นไหมลงล็อกพอดีเลย ไม่ต้องดัดแปลงเพราะว่าผมได้ทำออกมาเพื่อตรงรุ่นกับ แซด สองร้อย เฉพาะรุ่น แซด สองร้อย นะครับ ตัวนี้ดีไซน์นะครับดีไซน์นะครับโดดเด่นไม่เหมือนใครเอกลักษณ์เห็นไหมฮะวัสดุที่ใช้นะครับเป็นเหล็กสีจะไม่ใช่สีกระป๋องแล้วนะครับ ตัวนี้ผมพัฒนามาแบบเต็มรูปแบบนะครับ อันนี้คือสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว ตัวนี้จะเป็นสี powder coat นะครับเป็นสีโรงงาน ตัวนี้คุณภาพแน่นอนนะครับ แล้วก็มีโลโก้ผมด้วย Thewa ATV น็อตนะครับ เป็นน็อตอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็นี่แบบนี้นะครับยึดล็อตร้อยเข้าไปผมใส่ให้ดูโอเคไปตึงมากเดี๋ยวจะขาด <laughs> เพราะว่าบล็อกมันแรงนะครับบล็อกถอดล้อเอ่อไอตัวนี้มันประโยชน์มันนะครับที่ผมที่ผมคิดอยากจะทำเพราะว่าเอ่อลูกค้าสอบถามมาก็หลายเจ้านะครับว่าอยากจะได้เฮ้ยเทวามีกันตกไหมเอาไว้เผื่อใส่ปุ๋ยใส่อาหารแบบนี้นะครับนี่สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถ เอ ที วี คุณภาพดีเกรดพรีเมียมแบบนี้ไปใช้งานในไร่ในสวนเนี่ยติดต่อผมมาได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างตัวนี้รถเฉพาะรถนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาท แปดหมื่นห้าพัน บาท เรารับประกันเครื่องยนต์หนึ่งปี มีอะไหล่และบริการหลังการขายเป็นอะไหล่พิเศษที่ผมตั้งใจทำสุดๆครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าทำอยู่พักนึงอ่ะเพราะว่าเออยังไม่ถูกใจจนตอนนี้ถูกใจแล้วนะครับ ถูกใจด้วยดีไซน์รูปทรงนะครับที่ผมนำเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ถ้าตัวนี้มา สามพันสองร้อย เนาะถ้าซื้อเปล่าๆเนาะสาม สามพันสองร้อย แต่ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าผมนะครับ ที่ซื้อรถกับทางผมไปนะครับผมมีราคาพิเศษให้แล้วก็ถ้าซื้อพร้อมรถแบบเนี้ยเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้หลังไมค์นะครับโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับผมกับอะไหล่แต่ง Thewa ATV ชิ้นแรก เดี๋ยวกันชนหน้าและกันชนหลังจะตามมาฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
Giginya ompong mengerang rantau kutel mendem nyusep. Tuyul gundul kesana kesini ngempet kendul. Genderuwo tela telo tampak loyo. Jerangkong jalannya miring-miring edoyong belum selesai menabung nong Cina.